ราชา ราชินี ผลไม้มาแล้วจ้า ของโปรดไผแน่จ้า ทุเรียนหมอนทอง เหลืองอวยหวยเลยจ้ะ พูละส่ำแขนเลยจ้ะ คำเตือนคลิปนี้ เบิ่งแล้วอย่าเฮ็ดตามเด้อจ้า ช่วงนี้ทุเรียนแพงอยู่ ถ้ากินทุเรียนบ่กินมังคุดบ่ได้เด้อจ้ะ มันสินอนใน กินทุเรียนแล้วก็กินมังคุดนำ หมอเพิ่นว่ากินหลายบ่ได้เด้อจ้ะ มันสิแสบ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะจ้ะ หมอก็มักคือกัน ปีละครั้งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อย่ากินดู๋เด้อจ้ะ มันแพง บ่เว้าหลายดอกจ้ะ ให้พ่อแม่พี่น้องอยากนำกันเด้อจ้ะบัดนี้ อู้ ว้าว อู้ <laughs> เนื้อนุ่มๆ เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ลางคนก็มักกรอบนอกนุ่มใน เบิดไปแล้วพูหนึ่ง อีหล่าขออีกหน่วยหนึ่งจ้ะคุณหมอ อีกจักพูเด้อจ้ะคุณหมอ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อู้ เบิ่งจ้ะ ตรงนี้ล่ะ เหลืองแปนเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งจ้ะ อู้ <coughs> อ่ะ กินนำหล่าบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ในน้อยๆ จ้ะ ขออภัยเด้อจ้ะ ท่านใดที่บ่อยากเด้อจ้ะ ท่านใดที่อยากเด้อจ้ะ อย่าพูดผิด อีหล่าเป็นเด็กน้อย อีหล่ากินหลายบ่ได้เด้อจ้ะ อีหล่าสิมากินมังคุดจ้ะ แก้ฮ้อนในจ้ะ กินหวานแล้วมากินส้มจ้ะ กินอีกสองอันจ้ะ มีน้ำนำจ้ะ พ่อแม่พี่น้องชอบสีหยังมาบอกอีหล่าเด้อจ้ะ ชอบผลไม้อีหยังบอกอีหล่าจ้ะ เดี๋ยวอีหล่าสิทายเอง บอกว่าชอบสีอีหยังเด้อจ้ะ อันนี้สีม่วงเด้อจ้ะ บ่แม่นสีดำ ผู้ใดมักกินทุเรียนคอมเมนต์บอกอีหล่าแหน่เด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ราชาผลไม้บ้านเฮา ปลูกจั่งใดก็บ่เป็นจ้ะ ซื้อมาปลูกจั่งใดก็บ่ขึ้นเลยจ้ะ แม่งมีแนวเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อเขาเจ้ากิน มันจะง่ายเนาะจ้ะ คลิปนี้อีหล่าต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอีหล่าแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย